ปี 2024 ได้ผ่านพ้นไปแล้ว ในแวดวงมวยปล้ำโดยเฉพาะสมาคม WWE ในตลอดปี 2024 ที่ผ่านมา มันก็มีเหตุการณ์อะไรมากมาย นักมวยปล้ำบางคนประสบความสำเร็จ บางคนล้มเหลว บางคนก็กลับเข้ามา บางคนก็ออกไป บางคนก็ชนะมากที่สุด และบางคนก็แพ้มากที่สุด และไอ้แพ้มากที่สุดนี่แหละครับ ที่เราจะเอามาทำจัดอันดับในครั้งนี้ สถานีมวยปล้ำวันนี้เสนอตอน รวมนักมวยปล้ำ WWE ที่แพ้มากที่สุดในปี 2024 อันดับ 7 อิโยสกายและโซโลซิกัวอา อิโยสกายหลังจากเสียแชมป์หญิง WWE ไปให้กับเบลลี่ ผลงานของเธอก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก คือแพ้ยาวๆ ชนะก็มีบ้างแต่แค่ประปรายเท่านั้น แต่พอเข้าช่วงกลางๆปี เธอก็เริ่มเค้นฟอร์มการปล้ำออกมา จนเริ่มจะทำผลงานได้ดี และก็เริ่มมีชนะออกมาให้เห็นกันบ้าง โดยนักมวยปล้ำสาวสวยสไตล์เหินหาวในปี 2024 เธอปล้ำไปทั้งหมด 66 แมตช์ ชนะไปเพียง 20 ครั้ง ไม่มีผลตัดสินอีก 3 ครั้ง และแพ้มากถึง 43 ครั้งด้วยกัน ส่วนเจ้าโซโลแน่นอนว่าไอหัวหน้าเผ่าบลัดไลน์ 2.0 ยังไงมันต้องติดอยู่ใน list แน่นอน คือเจ้าโซโลเนี่ย หลังจากที่มาชนะจอซีนาไปเมื่อปี 2023 มันก็ไม่เคยชนะใครอีกเลย คือแพ้รวดยาว 6-7 เดือนเลยมั้ง จนเริ่มพอตั้งหลักได้ หลังจากที่มันไปยึดอำนาจโรมันเรนส์ขึ้นเป็นหัวหน้าเผ่าแบบดื้อๆ เท่านั้นแหละครับ ก็แพ้เหมือนเดิม แต่ก็ชนะบ้าง ซึ่งในปี 2024 นับว่าโซโลมีบทบาทเป็นอย่างมากในฐานะนักมวยปล้ำฝ่ายอธรรม ถึงแม้ผลงานและการปล้ำจะไม่ได้ดีเดอะไร แต่เรื่องการเข้าถึงบทบาทจนทำให้คนรู้สึกหมั่นไส้ได้ นักมวยปล้ำรายนี้ทำได้ดีมากเลยทีเดียว และในปี 2024 โซโลซิวาปล้ำไปทั้งหมด 63 แมตช์ ชนะไปเพียงแค่ 17 ครั้งเท่านั้น และไม่มีผลตัดสินอีก 3 ครั้ง ส่วนที่เหลือคือแพ้ โดยแพ้มากถึง 43 ครั้งด้วยกัน คือแพ้เท่ากับอิโยสกายนั่นเอง อันดับ 6 ไคลิเซน นักมวยปล้ำสาวสวยจากญี่ปุ่นที่เพิ่งกลับมาในสมาคมในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมา น่าเสียดายที่ถึงแม้เธอจะมีฝีมือการปล้ำที่ดี แต่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ซึ่งจะเริ่มทำได้ดีก็ช่วงหลังๆนี่แหละ ไคลีเซนเป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่ปล้ำเยอะมากในช่วงปี 2024 โดยเธอปล้ำไปทั้งหมดมากถึง 63 แมตช์ แต่ชนะไปเพียงแค่ 13 ครั้งเท่านั้น และมีอีก 4 ครั้งด้วยกันที่ไม่มีผลตัดสิน ส่วนที่เหลือคือแพ้รวด และแพ้มากถึง 46 ครั้งด้วยกัน ซึ่งก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปว่าในปี 2025 จะเป็นปีที่ไคลีเซนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ อันดับ 5 ลุดวิก ไคเซอร์ ต่อกันที่นักมวยปล้ำชาวเยอรมนีที่หลายคนอิจฉาแกแน่นอน เพราะพี่แกเป็นแฟนในชีวิตจริงของทิฟฟานี่ สตาร์ตัน พูดถึงลุดวิก ไคเซอร์ต้องบอกว่านักมวยปล้ำสายอธรรมรายนี้เป็นที่น่าจับตามองมาก เพราะพี่แกมีฝีไม้ลายมือที่ดีเอาเรื่อง แต่น่าเสียดายที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์เดี่ยวเลย ก็มีแต่จะเกือบเกือบได้หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้สักที ผิดกับลูกพี่ของตัวเองอย่างกุนเทอร์ ที่เป็นปีที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยสถิติการปล้ำในปี 2024 ของลุดวิก ไคเซอร์ เขาปล้ำไปทั้งหมด 58 แมตช์ ชนะไปเพียงแค่ 9 ครั้ง ไม่มีผลตัดสินอยู่ที่ 2 ครั้ง และแพ้ไปมากถึง 47 ครั้งด้วยกัน อันดับ 4 ฟินบาเลอร์ นักมวยปล้ำที่ทำหน้าที่เป็นนักมวยปล้ำแค่อาชีพรอง ส่วนอาชีพหลักคือการแสดงตลก ว่าไปนั่น โดยฟินบาเลอร์ทำงานให้กับสมาคม WWE มานาน ผลงานความสำเร็จของพี่แกก็ขึ้นขึ้นลงลง ไม่ดีเกิน และก็ไม่แย่เกิน แต่ช่วงปี 2024 นี้เหมือนพี่แกจะสนใจเล่นตลกมากกว่าการปล้ำเท่านั้นแหละ ว่าไปนั่นอีกแล้ว ในปี 2024 ฟินบาเลอร์ปล้ำไปทั้งหมด 67 แมตช์และชนะไปเพียงแค่ 17 ครั้งเท่านั้น และแพ้มากถึง 50 ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเห็นพี่แกออกมาปล้ำเดากันง่ายๆเลยว่าแพ้แน่นอน ล่าสุดได้ชิงแชมป์โลกก็ดันแพ้ไปอีก และล่าสุดของล่าสุดก็เพิ่งเสียแชมป์แท็กทีมไปอีก เอาเหอะ อันดับ 3 JD แมคโดนัลด์ยังคงอยู่ในกลุ่ม Judgment Day ไอตัวนี้ก็เป็นตัวแสบไม่แพ้กับเจ้าโดมินิกหนุ่มน้อยหน้าโลกี JD หากในไทยคือสิ่งก่อสร้างเอาไว้เพื่อสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแก่บุคคล หรือไม่ก็สร้างเป็นสิ่งที่เคารพนับถือ แต่ถ้า JD ที่เป็นนักปล้ำอันนี้ถูกสร้างมาให้เพื่อให้ชาวบ้านมากระทืบเล่นๆ ชื่อเป็นมงคลแต่ผลงานกลับสวนทางกลับชื่อจริงๆ โดยตลอดปี 2024 นี้เจ้า JD แมคโดนัลด์ปล้ำไปทั้งหมด 67 แมตช์ชนะไปเพียง 16 ครั้ง และแพ้มากถึง 51 ครั้งด้วยกัน และอันดับ 2 ต้องยกให้กับชายคนนี้ ชินสุเกะ นากามูระ น้าเมาที่เรารู้จักกันนั่นเองนับว่าปี 2023 จนถึงปี 2024 น้าเมาทำผลงานไม่ค่อยดีเลย มีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกก็พลาดท่า เนื้อเรื่องเด่นๆที่ให้จดจำก็แทบจะไม่เห็น ซึ่งอยู่ๆพี่แกก็หายไปจากจอทีวีนานหลายเดือนเลย จนคนก็นึกว่าพี่แกออกจากสมาคมไปแล้ว ซึ่งจริงๆนะแกยังอยู่และปล้ำอยู่ตลอดนะครับ แต่จะปล้ำใน live event เท่านั้นเองน้าเมาเนี่ยก็เพิ่งปรากฏตัวออกจอก็ไม่นานมานี้เอง ซึ่งก็ได้ชุบตัวมาใหม่ จนทำผลงานขึ้นมาได้ค่อนข้างดี หวังว่าปีหน้าน้าเมาจะถูกผลักดันให้มากกว่านี้นะครับ อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆละ โดยตลอดปี 2024 ที่ผ่านมา น้าเมาชิซุเกะนากามุระปล้ำไปทั้งหมดอยู่ที่ 56 แมตช์ชนะไปเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น ใช่ครับ 4 ครั้งเท่านั้น ไอ้ 2 ครั้งล่าสุดที่เพิ่งชนะก็เมื่อปลายปี 2024 นี่เอง ส่วนเรื่องแพ้นะเหรอปาไปทั้งหมดอยู่ที่ 52 ครั้ง โคตรเยอะ ส่วนอันดับหนึ่งที่มาแรงแซงทางโค้งหน้ามาไป เขาคนนั้นคือโดมินิก มิสเตริโอ ลูกชายสุดที่รักของเรย์ มิสเตริโอ โดมินิกหนุ่มน้อยหน้ามนผู้หลงผิดในโลกีที่อยู่ในกลุ่ม Judgment Day กลุ่มเดียวกับพี่ฟินกับไอ้ JD นี่แหละ อีกหนึ่งนักปล้ำที่เห็นหน้าก็ฟันธงได้เลยว่าแพ้แน่นอน ในปี 2024 เป็นปีทองของพี่แกเลย เป็นนักปล้ำตัวแสบที่น่าจับตามองมาก กับผลงานในการปล้ำที่มากกว่า 66 แมตช์โดยชนะไปเพียงแค่ 10 ครั้งเท่านั้น และแพ้มากถึง 56 ครั้งด้วยกัน ซึ่งมาแพ้รัวๆกับช่วงปล้ำ live show ในช่วงท้ายปีนี่แหละ แพ้ทุกครั้งชนะเป็นไหมเนี่ย แต่ทั้งหมดก็คือนักปล้ำที่แพ้มากที่สุดในปี 2024 ซึ่งจำนวนแพ้บางครั้งมันก็ไม่ได้ตัดสินว่านักมวยปล้ำคนนั้นไม่เก่งหรืออะไร แต่ทุกครั้งที่เขาแพ้คือการเสียสละเป็นอย่างมาก การแพ้ของเขาหนึ่งครั้งมันคือแรงผลักดันให้กับนักมวยปล้ำฝั่งชนะ ยิ่งแพ้มากเท่าไหร่พวกเขาก็เสียสละมากตามนั้น ปี 2024 ได้ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับปี 2025 จะเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงสมาคม WWE ไปมากพอสมควร เพราะสมาคมได้ย้ายแพลตฟอร์มการปล้ำการถ่ายทอดไปอยู่ที่ Netflix และในปี 2025 จะเป็นปีสุดท้ายของนักมวยปล้ำชื่อดังมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออดีตเสาหลักของสมาคมอย่างจอห์นซีนาด้วย เราหวังว่าปี 2025 จะเป็นปีที่มวยปล้ำในบ้านเราจะเป็นที่นิยมอีกครั้ง ซึ่งเราก็หวังแบบนี้ทุกๆปีอยู่แล้ว ก็หวังเรื่อยๆนะครับ ก่อนจากกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิป กดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ เพื่อที่ไม่พลาดจานดับแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปตัวนี้ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนเราในช่องทางต่างๆ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ